สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ผมก็จะมารีวิวผลแมมมอสนะ รีวิวสองแบบนะคนแบบ แปลงร่างกับไม่แปลงร่างนะทุกคน อันจะรีวิวแบบไม่แปลงร่างก่อนนะทุกคน skill แรกเป็นการ เรียกแมมมอสออกมาครึ่งตัว มันจะเป็นการ เอางาฟาดนะ ไม่ใช่ ยังนี่ แล้วก่อนแล้วโดนเปิด โดนแล้ว โดนแล้ว นี่ นะ ไม่โดน ยังเป็นเผ่าวีสองอยู่เลยนะเป็นเผ่าเงือก ดอลลาร์ ดอลลาร์กินตลาด เฮ้ย เอาข้าง แพ้เถอะ ยอมเถอะ ดอลลาร์วะเนี่ย ดอลลาร์ครึ่งตัว เบร เอาวัก เบร มาทุกคนมาดู skill ใหม่ skill หนึ่งรอบนะทุกคน นี่ เอางวงฟาดขึ้นไปเป็นคลื่นมั้ง มันจะใช่ทุกคน นี่ skill สองเป็นการเรียกแมมมอสออกมาครึ่งตัวแล้วก็พุ่งชน แล้วก็ฟาดลงพื้น ดูอีกรอบทุกคนนะเรากูดาวก่อน กดโดนไหมเนี่ย เรามาคูดาวก่อนทุกคน นี่ เอาฟาดลงพื้นมันน่าจะเด้งขึ้นนะทุกคน มาดู skill C กันทุกคน เป็นการแมมมอสครึ่งตัวแล้วก็ เอาไม่โดน นะทุกคน skill C พุ่งมาเอางวงฟาด เอางวงฟาดทุกคน พุ่งไปแล้วงวงฟาดแล้วมันจะเด้งขึ้น แป๊บนึง ชึบ ดูอีกรอบทุกคน โอ้ ผมสงสัยมันแตกต่างกันยังไงเนี่ย ไม่รู้ทุกคน มาดู skill F กันทุกคน การเรียกแมมมอสออกมาครึ่งตัวแล้วชาร์จพลังทุกคน เป็นการพุ่งไปข้างหน้านะคน พุ่งไปเลย ไม่ต้องกดชาร์จก็ได้ทุกคน แต่ถ้ามันอยู่รวมกันในกองแล้วมันจะแรงมาก skill นี้ แล้วพุ่งไปไกลด้วยนะคุณ เนี่ยไกลมาก มาดูทุกคนแปลงร่าง ตอนเป็นร่างจะมี damage รอบๆเลยทุกคน แล้วก็มีเสียงคำรามด้วย ตอน dash ก็เป็นอย่างนี้ทุกคน ชึบมา ดูตอนกระโดดทุกคนโดดแบบสูง ดู โดดลงมามี damage ด้วยแต่ตอนโดดขึ้นไม่มีนะทุกคน จะมีแต่ตอนโดดลงมา นี่แมมมอสร่างตอนแปลงร่างตีด้วยนะทุกคน หนึ่ง สอง สาม ไม่ใช่สามทีนะทุกคน มันดู skill Z ตอนที่แปลงร่างกันทุกคน skill Z ตอนแปลงร่างอะ น่าจะเหมือนตอนแรกเลย น่าจะเพิ่มมาประมาณ สัก กี่ขีดนะไม่รู้ 5 ขีดทุกคน5 ขีด ตีได้เรื่อยๆเลย อ๋อ4 ครั้ง ถึงจะพูดอย่างเงี้ย มันดู skill X ตอนแปลงร่างกันทุกคน ดูไม่ทัน นี่ทุกคน พุ่งมาแล้วเอางวงฟาดเหมือนเดิมฟาดลงข้างล่าง นะทุกคนแบบพุ่งมาอย่างเงี้ย ชุบแล้วก็เอางวงฟาดลงแล้วมันก็จะเด้งขึ้นอย่างเงี้ย เข้าใจไหมทุกคน มาดู skill C กันทุกคน เหมือนตอนแรกเลยอะ ต่อ cooldown ก่อนทุกคน มาดู skill C ใหม่ทุกคน พุ่งมาเอางวงปัดฟาดลงเหมือนเดิมทุกคนแรงมากเลยเก็บนี้ เฮ้ย3,000ทุกคน มาดู skill F ตอนแปลงร่างกันทุกคน นี่ จะไถอย่างนี้ไปเรื่อยๆเลยทุกคน ที่ไม่มีอะไรขัดนอกจากออกเซิร์ฟหรือ reset ตัว หรือกดปล่อย นี่ผมปล่อยนะแต่มัน bug เอง bug บ่อยๆ บั๊กบ่อยเกิน ถ้าเราบั๊กเนี่ย เราต้องรีเซ็ตตัวทุกคน มันถึงจะหาย ไม่เชื่อดู หายละ จวด แล้วราคาผลนี้อยู่ที่2.7 ล้านทุกคน เป็นผลระดับสีชมพูป่ะ ไม่รู้ทุกคน ตอนผมซื้อเขามาผมก็กินเลย ผมลืมดูว่ามันสีอะไร ส่วนผลนี้ก็กินเทียนนะทุกคน ราคาหัวได้ แต่ว่าต้องเผาที่มันฮิวดีๆทุกคน ฮิวดีๆ หรือเป็นเผาที่ตีแรงถึงจะดีทุกคนสำหรับผลนี้ บ๊ายบายทุกคน เจอกันใหม่คลิปหน้า ปีหน้า